ตำรวจไซเบอร์ซ้อนแผนรวบหนุ่มสแกมเมอร์รัสเซีย หลอกหญิงไทยสูญ สิบเอ็ด ล้านบาท ตำรวจไซเบอร์แถลงผลปฏิบัติการซ้อนแผน จับกุมชายสัญชาติรัสเซียอายุ สามสิบสี่ ปี ผู้ต้องหาคดีหลอกลงทุนออนไลน์ หลังมีหญิงไทยแจ้งความว่าถูกหลอกให้ร่วมลงทุนผ่านบริษัทปลอม สูญเงินรวมกว่า สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท สแกมเมอร์หลอกผู้เสียหายให้โอนเงินเข้าบัญชีหลายบัญชี รวม ยี่สิบสาม ครั้งกว่า สิบ ล้านบาท และยังเข้ารับเงินสดเพิ่มเติมอีก หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ก่อนผู้เสียหายพบว่าถูกหลอกจึงแจ้งความ ตำรวจจึงวางแผนซ้อนแผน โดยให้ผู้เสียหายแจ้งคนร้ายว่าจะลงทุนเพิ่มอีก หนึ่ง ล้านบาท เพื่อให้คนร้ายเข้ามารับเงินสดอีกครั้ง แต่เมื่อถึงเวลานัดหมาย คนร้ายเริ่มไหวตัว เลื่อนนัดหลายครั้ง ทำให้ตำรวจตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์จนทราบที่อยู่ และเข้าจับกุมได้ที่คอนโดในซอยสุขุมวิท สี่สิบสอง กรุงเทพ พร้อมตรวจยึดโทรศัพท์และหลักฐานการแชทหลอกเหยื่อ ยืนยันว่ามีส่วนร่วมในขบวนการฉ้อโกง ตำรวจตั้งข้อหาฉ้อโกงประชาชน นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ร่วมกันฟอกเงิน และสมคบกันกระทำความผิด พร้อมตรวจยึดของกลางรวม สิบสอง รายการ เช่น โทรศัพท์ ไอโฟน สิบห้า Pro Max สมุดบัญชี บัตร เอ ที เอ็ม และหนังสือเดินทาง ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างขยายผล หาผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติม และตรวจสอบเส้นทางการเงินเพื่อยึดทรัพย์ตามกฎหมายต่อไป